แต่ละชิ้นเนี่ยขายหลายพันชิ้นบางอย่างเนี่ยขายเป็นหมื่นๆชุด เราเห็นยอดซื้อเยอะขนาดนั้นถ้าคุณภาพไม่ดีเนี่ยก็คงขายไม่ได้ ก็เป็นโชคดีของเราผู้ใช้นะฮะแต่คือโชคร้ายของผู้ประกอบการไทย เราเป็นผู้ใช้ในภาคหนึ่งLungTumก็เป็นผู้ใช้LungTumซื้อแบบนี้สบายใจกว่า ซื้อของไทยแล้วปัญหาเยอะนี่คือเรื่องจริง เพราะว่าของไทยLungTum DIY ครับ เอากันสดๆตรงนี้เลยนะ พอดีสั่งของมาจากเตมู นะครับ ก็ สั่งมาหลายอย่างเหมือนกัน ยังไม่มั่นใจว่าในนี้มันคืออะไรบ้าง แต่สิ่งที่รู้ว่า ผู้ประกอบการไทยอยู่ยาก LungTumก็ส่วนหนึ่งกันเป็นผู้ประกอบการไทยที่ทำธุรกิจอยู่ในเมืองไทย แล้วก็ส่งออกขายในต่างประเทศมาเจอคนจีนเข้าไปในแอปเตมูเข้าไปเชื่อไหมว่า อย่างเงี้ย สั่งของมาจาก ในแอปนะครับ ถูกแบบถูกมากถูกเหลือเชื่อ สว่านดอกเนี้ยLungTumลองสั่งเดี่ยวๆมา 260 บาท หาให้ตายยังไงในเมืองไทยก็ไม่มีนะครับ ที่ตรงนี้มันเป็นไซส์ที่เป็น special จะไปหาได้ก็ ในที่ขายพวกอุปกรณ์งานไม้ใหญ่ๆ ก็ดอกนี้ก็ 600-700 บาท เคยซื้อนะครับ แต่ลองดูให้มันได้จริงไหม ที่สำคัญมัน ไม่เสียค่าขนส่ง แล้วรอไม่นานด้วย 5 วันเองของถึง มาดู สั่งอะไรมาบ้าง ในนี้ แกะกันเห็นเห็นเลยนะครับ แกะกันเห็นเห็นเลย ยังไม่ได้แกะเลยแหละ สั่งไปหลายรายการ แต่บางรายการก็แยกส่ง บางรายการก็เอามารวมกัน รู้สึกว่า รอบนี้จะมา 3 ชิ้น เดี๋ยวตอนนี้กำลังมาอีก 5 ชิ้นนะครับ มันอาจจะชิ้นใหญ่เขาเลยแยกกันส่งมา เนี่ย ตัดสินใจซื้อเพราะว่าด้วยราคา ส่วนหนึ่งนะครับ คุณภาพยังไม่รู้อ่ะ เพราะว่าเราจะมาตัดสินใจด้วยคุณภาพเราก็คง พูดไปแล้วก็ไม่น่าจะใช่เหตุผลที่แท้จริง พอเห็นราคานั้นนะ ประกอบให้เราตัดสินใจได้แบบไม่ยากมากนะ จุดนี้ ซูมเดี๋ยวเปิดดู เป็นสิว เดี๋ยวต้องเปิดให้ดู ใช้ดีไม่ดีนี่ก็คืออีกเรื่องหนึ่งนะครับ เนี่ยก็ยี่ห้อนี้ที่ขายกันอยู่ในห้างที่เป็น เกี่ยวกับวัสดุก่อสร้างแล้วก็ยี่ห้อเดียวกัน เดี๋ยวให้ดูว่าราคาเท่าไหร่ ตัวนี้เป็นสิ่ว ก็มีตั้งแต่ ไซส์เล็กไปจนถึงไซส์ใหญ่นะครับ2 4 6 ตัว เดี๋ยวดูในแอปว่าสั่งมาราคาเท่าไหร่ นี่ไม่บอกราคา ทำไม จำได้ว่าตรงนี้ไม่กี่ร้อยบาทหรอก น่าจะไม่กี่ร้อยบาทครับ เดี๋ยวเอาอย่างนี้ ชิ้นนี้ ในคลิปLungTumแปะราคาไว้ให้ว่าLungTumซื้อมาเท่าไหร่นะครับ มีไซส์อะไรบ้างเดี๋ยวทำขนาดไว้ให้ นะเดี๋ยวก๊อปของเขาลงมาเลยดีกว่า นะวาง insert ไว้ในคลิปนะครับ เนี่ย ราคาอย่างเงี้ย เจ้าของ packing มาดีด้วยนะครับ ถึงบอกว่าผู้ประกอบการไทยเนี่ย น่าจะลำบากต่อไปนี้ ถ้าเรายังไม่ปรับตัวนะครับ นะ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นกล่องใส่ของ นะเป็นชั้นวาง เดี๋ยวต้องอินเสิร์ตรูปไว้ให้ดูแล้วกันว่าชุดนี้มันเป็น ชุดอะไรนะครับและราคาเท่าไหร่จำราคาไม่ได้แล้ว แต่สิ่งที่จะมาบอกก็คือมันสะดวกมากในการสั่ง ตัวนี้เป็นชั้นวางของแล้วเป็นรู้สึกเป็นเหล็กนะครับเดี๋ยววางอะไรบ้าง ดูใน เนี่ยวางเครื่องมือชุดวางเครื่องมือเนี่ยชุดอย่างเงี้ย วางเครื่องมือนะชุดนี้ ราคาไม่แพงเดี๋ยวดูว่า มันจะมีคู่มือให้เราประกอบหรือเปล่า หรือว่าจีนก็คือจีน จีนก็ไม่มีคู่มือแต่ไม่ยาก ไม่ยากตรงนี้ไม่ใช่อะไรที่ยากนะครับเนี่ย เป็นแหลกสำหรับวาง ตัวนี้วางเสียบสว่านเข้า เสียบสว่านแล้วก็รู้สึกชั้นบนจะเป็นชุดที่วางแบตเตอรี่นะครับแล้วก็ยึดติดกับฝาผนังได้ ยึดติดกับแหลก ของเราได้ เนี่ยมีอุปกรณ์แต่ไม่มีคู่มือการติดตั้งมาให้ อ่ะชัวร์ไม่มีอ่ะมีแล้วก็ว่าคนจีนก็มั่วอ่ะ นี่ครับ เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย คู่มือการติดตั้งก็ดูแล้วไม่ได้ติดตั้งยาก ไม่ได้ยากเลย ติดตั้งแบบง่ายๆแป๊บเดียวก็เสร็จละ เอามาให้ดูกันครับ สั่งของแบบนี้เราเห็นแบบแอป Shopee Lazada ของเราว่าถูกแล้วไปเจอเตมูเข้าไป ยิ่งถูกหนักกว่าเดิมอีกแต่ของคุณภาพใช้ได้ไม่ได้ไม่รู้ อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งถ้าขยันหน่อยก็อ่านรีวิวนะครับรีวิวก็แปลเป็นภาษาไทยให้เราเรียบร้อยก็พอเดาความได้ว่า คุณภาพมันจะเป็นอย่างไรแต่สิ่งที่สำคัญยอดซื้อยอดขายเขาขายเยอะ แต่ละชิ้นเนี่ยขายหลายพันชิ้นบางอย่างเนี่ยขายเป็นหมื่นๆชุด เราเห็นยอดซื้อเยอะขนาดนั้นถ้าคุณภาพไม่ดีเนี่ยก็คง ขายไม่ได้ ก็เป็นโชคดีของเราผู้ใช้นะฮะแต่คือโชคร้ายของผู้ประกอบการไทย นะเราเป็นผู้ใช้ในภาคหนึ่งลุงตุ้มก็เป็นผู้ใช้ลุงตุ้มซื้อแบบนี้สบายใจกว่า ซื้อของไทยแล้วปัญหาเยอะนี่คือเรื่องจริงเพราะว่าของไทยบางทีนะนำเข้ามาจากต่างประเทศเหมือนกันนำเข้าจากจีนแบรนด์เดียวกันยี่ห้อเดียวกัน ทำให้เรา ตัดสินใจง่ายขึ้น คลิปนี้เท่านี้แหละฝากไว้ให้ทุกอย่างจะอินเสิร์ตให้ดูครับ ขอบคุณครับ